โรงงานระส่ำลดชั่วโมงทำงาน ชิ้นส่วนยานยนต์หั่น OT เพิ่มวันหยุด สวัสดีครับ 3 นาทีรู้เรื่องโดยผมจตุพิธ ศุภกิจหรือแก่นมาร์ยองนะครับ วันนี้จะคุยเรื่องข่าวทั่วไปให้เข้าใจง่ายใน 3 นาทีแบบที่เพื่อนคุยกันครับ
บริษัท Maryong จำกัด เป็นบริษัทที่จัดซื้อ จัดหาและซัพพลายสินค้าและบริการให้กับโรงงานอุตสาหกรรม โดยมีสินค้าอยู่ในสต็อกจริงครอบคลุมกว่า 15,000 รายการ สนใจให้เราเป็นทางเลือกหนึ่งในการนำเสนอสินค้า สามารถทักมาได้เลยครับ
คือภาคการผลิตถดถอยต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะชั่วโมงการทำงานนั้นลดลงตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 ทั้งที่โรงงานที่ใช้แรงงานมากและก็โรงงานที่ใช้เทคโนโลยี โดยเฉพาะโรงงานชิ้นส่วนยานยนต์นะครับหนักที่สุด ยอดขายลดลงเกือบ 30% ดังนั้นการหั่น OT เพิ่มวันหยุดเป็น 3 วันต่อสัปดาห์ ลดการจ้างซับคอนแทรค ลดจ่ายที่โดยผลผลิตอุตสาหกรรมในช่วง 5 เดือนแรกของปี 6 ตัวเกือบ 2% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ สะท้อนอุตสาหกรรมในไทยนั้นยังไม่ฟื้นตัวนะครับ และที่สำคัญคือปัญหาหนี้ครัวเรือนและก็ดอกเบี้ยอยู่ระดับสูง รวมถึงต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้นนะครับ หนี้ครัวเรือนนั้นชัดเจนมากนะครับ เพราะร้าน Maryong เองมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่ขอสินเชื่อในการเช่าซื้อสินค้าต่างๆนะครับ เพื่อไปใช้ทั้งบริโภคใช้ทั้งเปิดร้านค้าผลของการอนุมัติสินเชื่อเหล่านี้นะครับเคส 10 รายที่ขออนุมัติแค่ 2 เคสเท่านั้น ปัญหานี้ยังสะสมเป็นปัญหาต่อเนื่องต่อไปนะครับ และก็ส่งผลกระทบต่อภาคแรงงาน โดยเฉพาะภาคการผลิตสินค้าอุตสาหกรรม ก็มีทิศทางที่จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 โดยจำนวนชั่วโมงการทำงานเฉลี่ยต่อสัปดาห์นั้นอยู่ที่ 45 ชั่วโมง ลดลงเกือบ 40% นะครับ ต่อคนต่อสัปดาห์ หรือคิดเป็นการลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับ แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มอย่างนี้นะครับ กลุ่มการผลิตที่ใช้วัตถุดิบในประเทศนั้นมีเวลาในการทำงานเฉลี่ยแค่ 45 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ลดลงไปจากช่วงของปีก่อนนะครับ โดยแรงงานส่วนใหญ่นั้นอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารถึง 1 ล้านคนทีเดียวนะครับ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มผลิตที่ใช้แรงงานเข้มข้นนะครับ มีชั่วโมงทำงานเฉลี่ยอยู่แค่ 41 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้น แล้วแรงงานส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นพวกเครื่องนุ่มห่มนะครับถึง 280,000 คน กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ใช้เทคโนโลยีนะครับ ชั่วโมงต่อคนต่อทำงานนั้นลดลงเช่นกันเมื่อเทียบกับปีก่อน และแรงงานส่วนใหญ่นั้นก็อยู่ในอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์รถพ่วงรถกึ่งพ่วงนะครับถึง 445,000 คน โดยสถานการณ์ชั่วโมงการทำงานที่ลดลงนั้นสอดคล้องกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมในช่วง 6 เดือนแรกนะครับ คือมกราคมจนถึงมิถุนายนในปี 67 นั้น มีบริษัทแจ้งเลิกทะเบียนโรงงานถึง 667 แห่ง ทุนจดทะเบียนนั้นประมาณ 18,000 ล้านบาทนะครับ กระทบต่อการจ้างงานเกือบ 20,000 คน สถิติดังกล่าวนั้นสูงกว่าช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ และก็ชิ้นส่วนยานยนต์นั้นหั่น OT เพิ่มวันหยุดนะครับ บางบริษัทลดเวลาทำงานลงเริ่มโครงการจ่ายเงินเดือนแค่ 75% ของเงินเดือนทั้งหมด ซึ่งกลับไปเหมือนตอนที่เกิดวิกฤตโควิดและตอนน้ำท่วมใหญ่ที่กระทบภาคผลิตแต่ความน่ากลัวคือเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าจะจบนะครับเพราะช่วงโควิดและน้ำท่วมนั้นเป็น short term และรัฐบาลเข้าสนับสนุนเยียวยาแต่เหตุการณ์ปัจจุบันนั้นไม่มีนะครับนอกจากนี้ทุกคนหวังว่าในไตรมาส 4 ปีนี้นะครับไตรมาสสุดท้ายนั้นเศรษฐกิจไทยนั้นจะกระเตื้องขึ้นมาจากปัจจัยที่งบประมาณภาครัฐเริ่มเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับรวมถึงภาคท่องเที่ยวที่เป็น high season นอกจากตัวเลขที่จะปิดเดือน 10 แล้วเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่เป็น SME ถึง 70-80% ของผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ทั้งหมดนั้น จะมีการบริหารจัดการองค์กรด้วยตัวเองโดยเฉพาะเรื่องเงินหมุนเวียนหรือ skill ในการบริหารจัดการไฟแนนซ์ของ SME ก็คงไม่สูงนักแต่ก็ยังถือว่าน่าเป็นห่วงสำหรับ3นาทีรู้เรื่องโดยร้านมาร์ยองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์และก็แชร์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับจะดีใจมากเลยสำหรับวันนี้3นาทีรู้เรื่องลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ